ตกหยิมๆ แต่ตอนเนี้ยอุณหภูมิคือ 50 58เนาะสูงสุดสูงนะอุณหภูมิ58ป้าอุตส่าห์ใส่เสื้อข้างในมา2ตัวแล้วก็เสื้อกันหนาวที่แบบไม่หนาจัดมาปกติป้าจะใส่เสื้อคลุมกันลมมันจะมีหมวกค่ะ ป้าไม่ใส่เห็นไหมนี่เย็นแล้วมันจะเย็นแต่เย็นพอที่จะทนได้ เออดีล่ะป้าจะพายืนจนกว่าจะมองเห็นไฟยอดตึก Empire State เผื่อมีน้องๆเพิ่งเข้ามาดูโอ้ยนั่นลูนนั่นนั่นนั่นลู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 นเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ นี่ค่ะนี่แหละนาน ไปดูว่าเขาจะไปโผล่ขึ้นที่ไหน ไปดูสิจะโผล่ขึ้นที่ไหนเผื่อมีน้องๆเพิ่งเข้ามาดู ช่องป้า จะขอพูดเมืองนี้นะคะมันเป็นเมืองเล็กๆเล็กกว่ากรุงเทพเราเยอะ นั่นนั่นนั่นโผล่ตรงนั้น ไหนล่ะ นี่นี่นี่ ไม่ได้ปลา ไม่มีปลาค่ะลงไปอีกแล้วเขาดำหาปลานะคะ มีคนเดิน ดึงแมสขึ้นดีกว่า ถ้าเข้าไปในนี้นะ ถ้าป้าพาเข้าไปเดินในแมนฮัตตัน มันจะได้ยินเสียงเพลงคริสต์มาสแล้วก็ตามจุดต่างๆเขาจะ ติดไฟ ดูความขี้เกียจของป้าสิ จนป่านนี้ป้ายังไม่ได้เข้าไปดูต้นคริสต์มาสนั่นดำลงไปอีกแล้ว นั่นก็เป็นโป๊ะข้ามฟากค่ะ สีสวยนะ ไม่ใช่ว่าป้าดัดจริตนะถ้าฟังแล้วอย่าเพิ่งมา คิดตำหนิป้าเลยนะ ข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นข้าวที่อร่อยก็จริง แต่ลองสังเกตนะคะมันแล้วแต่คน กินข้าวเหนียวเนี่ยมันจะไม่สบายท้องเท่ากับกินข้าวเจ้าหรือข้าวสวย เนี่ยป้าหุงข้าวเหนียวกินวันนี้ก็หุงข้าวเหนียวกิน มันถูกปากจริงเพราะว่าป้าโตมากับข้าวเหนียว แต่พอกินแล้วมันไม่สบายท้องมันบอกไม่ถูกมันยังไงไม่รู้ คนที่เป็นโรคกระเพาะอย่างพ่อของป้าเนี่ย พ่อเนี่ยจะมีอาการท้องอืดตั้งแต่จำความได้พ่อจะท้องอืดดังนั้นเนี่ยพ่อจะกินข้าวสวยบ้านป้า เอิ้นว่าข้าวหุงพ่อสิกินข้าวหุงมาตลอดเลยแล้วก็กินน้ำต้มจำได้เลยว่าแม่นี่ต้องหุงข้าวให้พ่อบ้านป้าบ่มีไฟฟ้านะตอนป้าเป็นเด็กน้อยก็หุง ซึ่งน่ะค่ะ มันเป็นถ้วยๆ หลายคนหูจักค่ะมันเป็นถ้วยๆคุมื้อนี้มีบ่บุหุงแบบนั้นน่ะ มันเป็นถ้วยๆก็เอาข้าวใส่แล้วก็ใส่ในซึ่งปิดฝาแล้วก็นึ่งมันก็จะสุก ยังไม่เดินป้าจะให้ดูไฟยอดตึก Empire State เดินก็ดี จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ นกไม่มาแล้ว นกไปนอนแล้ว ตรงนี้ไม่มีนกแล้วค่ะ เขาก็จะมาจิกกิน มันยังเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ เม็ดทานตะวัน ยังเหลืออยู่เยอะ ตรงนี้ก็เป็นที่ให้หมาวิ่ง โซนนี้หมาโต โซนนู้นหมาเล็ก ที่ป้าไปฉีดวัคซีนก็อยู่ใต้ถุนตึกลายๆเนี่ยค่ะ ไม่มีนกเขานกเข้ากลับรังแล้ว ถ้ามองตอนเนี้ย ถ้าเจอเห็ดดาว ป้าก็คงมองไม่เจอส่วนมากนะ เห็ดที่ป้าเจอเห็ดชนิดใหม่ๆ มันจะเจอโดยบังเอิญ ดูผู้หญิงคนนี้ถ่ายรูป เขาถ่ายรูปเขาเอง เขาตั้งกล้อง เหมือนกับมีเสียงเพลงนะ ไอ้ตรงขายน้ำตรงเนี้ย เปิดเพลง ใช่ด้วยป้าปิดเสียงก่อนนะคะ